ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ถ้ำที่ท่านกำลังเห็นในขณะนี้นะครับเป็นถ้ำน้ำลอดครับ ถ้ำน้ำลอดหรือว่าถ้ำลอดนะครับซึ่งตั้งอยู่ใน อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เป็นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ทุกท่านนั้นนิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวทีเดียวนะครับ บริษัททัวร์ทุกบริษัท นะครับ จะมีโปรแกรมเพื่อเข้ามาที่ถ้ำลอดแห่งนี้นะครับ เสน่ห์ของการเดินทางท่องเที่ยวในถ้ำลอดก็คือต้องใช้เป็นแพ ไม้ไผ่นะครับ ซึ่งสร้างโดยภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ และใช้ตะเกียง นะครับ เจ้าพายุนะครับเพื่อเดินทางเข้าชมด้านใน นะครับ ข้างในนั้นจะประกอบไปด้วยสามถ้ำด้วยกันในถ้ำลอดจะมีสามถ้ำเล็ก หนึ่งก็คือ ถ้ำเสาหินนะครับสองก็คือถ้ำตุ๊กตานะครับและถ้ำที่สามสุดท้ายคือถ้ำผีแมน บรรยากาศภายนอกถ้ำนั้นนะครับก็เป็นลักษณะ นะครับโอ่โถงนะครับกว้างขวางทีเดียว นะครับแล้วก็เป็นปาก ของลำน้ำซึ่งจะ จอดแพไว้หน้าถ้ำนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ในหนึ่งแพนั้นนั่งได้สามท่านนะครับ สามารถนั่งได้สาม สามท่าน นะครับ และในแพขนาดใหญ่นั้นนะครับสามารถนั่งได้สี่ท่านด้วยกันนะครับ ส่วนม้านั่งนั้นจะมีทั้งหมดอยู่ห้าที่ นะครับ ลำนี้ลำขนาดใหญ่นะครับทั้งหมด นั่งได้สี่ท่านนะครับซึ่งเป็นคณะทัวร์อีกหนึ่งท่านนั้นเป็น นะครับไกด์นะครับซึ่งต้องถือตะเกียงเจ้าพายุ นำหน้านะครับคณะแพออกไปนะครับเหมือนลักษณะที่ผมกำลังจะซูมให้เห็นนะครับแสงไฟ นะครับที่ กำลัง ริบหรี่เข้ามานั้น นั่นคือตะเกียงเจ้าพายุครับ ซึ่ง นะครับไกด์นะครับ ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นนะครับก็จะนั่งด้านหน้าเลยนะครับเพื่อนำคณะนั้นเข้าไปท่องเที่ยวในถ้ำลอด นะครับ ในถ้ำนั้นไม่มีไฟนะครับต้องใช้ตะเกียงเจ้าพายุในการเดินทางเข้าไป นะครับออกมาแล้วครับหนึ่งลำนะครับ ช่วงที่เราเดินทางออกจากถ้ำลอดเพื่อเข้ามาที่ปากถ้ำแห่งนี้ในจุดสตาร์ทเนี่ยนะครับ ต้องลาก ทวนกระแสน้ำออกมานะครับแต่ตอนเข้าไปนั้นสบายหน่อยนะครับเป็นเป็นตามกระแสน้ำนะครับ ภาพนิ่งนะครับของภาพนี้บริษัทสมายไทยทัวร์ นะครับได้จับเอาไว้อย่างสวยงามนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับในส่วนของภาพ นะครับเชิงสร้างสรรค์นั้นได้รางวัลชมเชยมานะครับ เป็นภาพยามเย็นตอนหกโมงเย็นนะครับ ทีมไกด์และคณะทัวร์นั้นได้ออกจากถ้ำนะครับ แสงริบหรี่นิดหน่อยนะครับ ตะเกียงจ้าออกมาเลย ถ่ายภาพนิ่งออกไปนะครับสวยงามจัดแสงจัดฉากได้ดีทีเดียว ได้รางวัลชมเชยมานะครับ วันนี้นะครับผมป้อมกระบี่มือเดียวครับบริษัทสมายไทยทัวร์ ขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ ลาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะนั่งตรงนี้ไหม
ดูถ่ายสัมภาษณ์
<laughs>